สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแสดงการสำรองข้อมูลทั้งดิสก์เก็บเป็นไฟล์ image ด้วย AOMEI Backupper Standard นะครับ วิธีการสำรองให้เราคลิกไปที่ Backup แล้วก็คลิกไปที่ Disk Backup จากนั้นไปตั้งชื่อ งานสำรอง แล้วกด Enter นะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ Add Disk แล้วไปเลือกดิสก์ที่ต้องการจะสำรองเป็นไฟล์ image ในที่นี้ก็จะเป็นดิสก์สี่ หลังจากที่เลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกไปที่ Add จากนั้นก็เลือกว่าจะเก็บเอาไว้ที่ไหน ในที่นี้ก็จะเก็บไฟล์ image เอาไว้ที่ Drive D ในโฟลเดอร์ AOMEI นะครับ จากนั้นก็คลิก Start Backup จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ส่วนความเร็วนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของดิสก์ด้วย แล้วก็ความเร็วในการอ่านเขียนด้วยนะครับ หลังจากที่สำรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคลิกไปที่ปุ่ม Finish นะครับ นี่ก็จะเป็นรายการสำรองดิสก์เป็นไฟล์ image ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะมาลองดูกันนะครับว่าในดิสก์ที่เราสำรองนั้นมีขนาดเท่าไหร่นะครับ มีขนาด ห้าสิบเก้า กิกะไบต์นะครับ แต่เมื่อสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์ที่ได้นะครับมีขนาด ยี่สิบเจ็ด กิกะไบต์นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการสำรองดิสก์เป็นไฟล์ image ด้วย AOMEI Backupper Standard นะครับ